สวัสดีค่ะ หมอไก่ให้โชค ขอแสดงความยินดีกับหลายๆท่านนะคะที่รับโชคกับหมอไก่จากเลขเด่นลาวงวดวันจันทร์ที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมานะคะ กับเลข เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า นะคะงวดนี้เข้าล่าง สอง ตัวนะคะและขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน วันพฤหัส วันศุกร์ และวันเสาร์ โดยเฉพาะวันศุกร์นะคะเข้าสามตัวนะทั้งบนล่างเลยนะคะขอแสดงความยินดีค่ะสำหรับเลขเด่นลาวงวดนี้นะคะตรงกับวันพุธที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้เลขเด่น หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดสอง จับคู่สามตัวเด่น หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์สอง ศูนย์แปดสอง ศูนย์แปดหนึ่ง แปดสองหนึ่ง แปดสองเจ็ด และสองหนึ่งศูนย์ จับคู่สองตัวเด่นบนล่าง หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดสอง ศูนย์แปด ศูนย์สอง และแปดสอง สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สื่อของคุณมาจากสี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ นอกจากนี้อายุแม่ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่ หรือถ้าแม่ไม่อยู่และอายุสุดท้ายของท่าน มันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สามหนึ่งสี่ห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันจันทร์ สื่อของคุณนั้นจะมาจากเลขที่บัตรคิวนะช่วงนี้นะไปโรงพยาบาล เลขที่บัตรคิวรอหมอ รอรับยา หรือถ้าไปธนาคาร เลขที่บัตรคิวธนาคาร คือสื่อนำโชคของคุณ นอกจากนี้ ช่วงนี้คนวันจันทร์เดินทางไปไหนมาไหน เห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุ หรือถ้าชมข่าวอยู่กับบ้าน เลขทะเบียนรถที่เขาเสนอข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถ ลองเสี่ยงดูค่ะ เลขช่วงนั้นอาจเป็นสื่อกับคุณ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันจันทร์ ทำบุญกับโรงพยาบาล หรือทำบุญลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพ เลขสลิปสี่ตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันจันทร์ หนึ่งหกสองศูนย์แปด ท่านที่เกิดในวันอังคารค่ะ สื่อนำโชคจะมาจากสองตัวท้ายสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ และนอกจากนี้เลขเงินรวมบุญสลิปเงินทำบุญต่างๆ ทำบุญกับวัด ทำบุญกับโรงพยาบาล ทำบุญกับมูลนิธิต่างๆนะคะที่มีการโอนไปในช่วงนี้ เลขสลิปสี่ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอังคาร หนึ่งห้าเก้าสี่เจ็ด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สื่อคุณนั้นจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆ สองขวบสามขวบที่กำลังพูดกำลังซน ถามเลขจากเขาเลยเขาหยิบเลขให้ นอกจากนี้หากคนพุธกลางวันอยู่ใกล้คนท้อง ตามเลขถามเลขกับคนท้อง หรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชคค่ะอ่าสำหรับการเสริมดวงคนวันพุธกลางวัน ทำบุญกับโรงพยาบาลเด็ก หรือมูลนิธิเด็กบ้านเด็กธรรมรักษ์ เลขสลิปสี่ตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางวัน สองหนึ่งเก้าสี่เจ็ด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน สื่อนำโชคคุณจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องที่พักอาศัยอยู่เป็นประจำและนอกจากนี้นะคะหากท่านใดมีบูชาแม่นางไม้แม่ตะเคียนหรือแม่สำเภาทองมีเลขล็อตประจำเลขชุดนั้นอาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางคืน หนึ่งสองศูนย์ห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อนำโชคคุณนั้นจะมาจากสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่เป็นพนักงานบริษัทและนอกจากนี้นะคะหากมีใครเจ็บป่วยไม่สบายอายุของคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียงหรือถ้ามีใครเสียชีวิตช่วงนี้อายุของคนเสียชีวิตเลขรถเข็นศพหรือเลขฝาโลงเสริมดวงโชคลาภของคนวันพฤหัสทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพเลขสลิปสี่ตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อให้คุณนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่งสามแปดศูนย์เก้า ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะสื่อนำโชคคุณนั้นจะมาจากบิลต่างๆบิลค่าน้ำบิลค่าไฟบิลค่าโทรศัพท์ถ้ามีแจ้งมาในช่วงนี้ สองตัวท้ายสามตัวท้ายก่อนจุดหลังจุดนิยมจำนวนเงินที่คุณชำระคือสื่อนำโชคของคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์ สองหนึ่งหกห้าเจ็ด ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อนำโชคคุณนั้นจะมาจากอายุพ่ออายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันเกิดของพ่อหรือพ่อไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านมันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะและนอกจากนี้เลขจากตาไข่นะคะเลขธูปตาไข่เลขประจำรถองค์กุมารก็เป็นเสริมโชคให้กับคุณเสริมดวงด้านโชคลาภคนวันเสาร์ทำบุญกับโรงพยาบาลเด็กหรือบ้านเด็กธรรมรักษ์เลขสลิปสี่ตัวท้ายอาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง สี่ศูนย์แปดหนึ่งสอง อย่าลืมนะคะเวลาพิจารณาให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดและเลขเด่น